พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาท่ามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีศาสตร์แต่บ่นับโคตรเสื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไส้บ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาคอใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอม่อนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าฟังเด้อหลาหน้าหลายอายแหงมักฟังเบิ่งคักๆอายอยากขายหน้าไปซื้อรถว่าซั่นพี่น้องเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับแม่แก้วเด้อพี่น้องเด้อหลังจากค้างหายไปสักพักหนึงนะครับผมมันยากหลายอย่างหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาเป็นว่ามื้อนี้แม่แก้วมีควายที่มาแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาถูกก็เวียด ครับผมถูกก็แบ่งให้เวียดพี่น้องคือว่าบอกง่ายๆเวียดนี่ซื้อไปในราคาเนื้ออันนี้คักก็ราคาเนื้อพี่น้องครับผมคักขนาดเลยเอาไปพอกับแม่แก้วน้องกันแม่แก้วสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ผมแม่แก้วมีจากรายการกับมือนี่ครับผม
<chuckles> มี 3รายการค่ะ
ครับผมอันตัวที่จับอยู่นี่เป็นควายสายใดเนาะครับแม่แก้วนี่
อันกระสายมาจากซื้อมาจากไกลอยู่ค่ะอุบลพุ่นล่ะค่ะ
โอ้เป็นเหล้าเก่าอุบล
ค่ะ
ครับผมโอ้พี่น้องควายตัวนี้เขาจะว่าเป็นควายเหล้าเก่าแถวอุบลราชสีมาโอ้อุบลราชธานีพี่น้องครับผมบัดที่นี่ความสูงสูงหลายปานใดครับแม่แก้ว
140ค่ะ
สูง140เราได้ลูกมาจากตัวเหรอครับ
ค่ะ ได้ลูกตัวหนึ่งล่ะค่ะ
อ๋อนี่ตัวแรกเนาะครับลูกติดมาตัวที่สองอยู่ในท้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ตัวที่สองนี่
บ่ทันได้ทับค่ะ
บ่ทันได้ทับ
<chuckles> ค่ะ
ตัวที่สองสิไปบอกง่ายๆครับผมบัดที่นี่ความสูงสูง140ลูกตัวที่สองสิไปเป็นควายเราของอุบลแม่แก้วเปิดไว้ชุดนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับผม
ค่ะตัวที่สองสิไปล่ะค่ะ ค่ะ 39,000ค่ะ
แหม่เป็นจังไดพี่น้องนี่ละ39,000ตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งบอกเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวจังมาเบิ่งรายละเอียดอีกเทีนึงเพราะว่ามันสิตื่นๆจักหน่อย39,000 บาทมาที่นี่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับแม่แก้วครับ
0 092
ครับผม
483
ครับ
6159ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเดี๋ยวพ่อเลี้ยงภูเม็งสิขึ้นให้ไปในรายการอันนี้เป็นควายที่เหมาะสำหรับซื้อเอาไปเลี้ยงเนาะแม่แก้วเนาะ
ค่ะฮู้ๆค่ะ
ครับ ครับผมป๊อดพี่น้องครับผมเราขาดอย่างเดียวคือขาดตะน้ำเลี้ยงอย่างเดียวคือว่าง่ายๆควายบ่ได้กินหญ้าเนาะ
ค่ะ มัน ค่อยบ่ได้กินหญ้าค่ะ
กินแต่ฟางแต่ว่าลูกเก่งๆเนาะ
ค่ะเฮ็ดแต่เวียก ค่ะ
ลูกเก่งควายแม่นี่พี่น้องครับผมสิให้เบิ้งลูกสาวลูกเป็นลูกผู้ใดก่อนครับ
ลูกเพชรลำโขงค่ะ
ลูกเพชรล่ำโขงควายน้อยตัวนี้แบกขามาเกิดเด้อพี่น้องเด้อ
อือฮึ
ขายาวยาว ลูกสาวนี่ได้จักเดือนครับแม่แก้ว
ได้5 เดือนกว่านี่ล่ะค่ะมันในใบมันล่ะค่ะมีอยู่ใบมันบ่ได้เอามาค่ะ
ครับประมาณ5 เดือนกว่าเนาะตามใบครับผมแต่ว่าขาพี่น้องให้สังเกตเบิ้งตอนนี้ความสูงข่าวขาให้พี่น้องเบิ้งข่าวขาเด้อข่าวขาซ้ำกันสีซ้ำกันกับแม่เหรอแม่
ค่ะ ค่ะ
ป๊าดเป็นตาสูงแห้งควายน้อยตัวนี้เก่งลำคิงดีเด้พี่น้องครับผมคอขาใหญ่เล็บงามนะครับผมเนื้อหนังดีสายเลือดชัดเจนนะครับผู้แม่ก็ถือว่าเป็นควายที่มาจากอุบลเป็นควายอุบลเล่าเก่าเขาจะว่าขันอุบลเล่าเก่านี่มันสิเป็นควายใหญ่
เป็นสัตว์หลายเที่ยวที่พ่อเลี้ยงเพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ทับ
อ๋อครับผมเบิ้งถ่ายลูกโอ้ยครับผมขาดน้ำเลี้ยงบ่ว่าถ้าขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องครับผมบ่ได้อาบฮอดน้ำพุ่นละ <laughs> แต่ว่าเป็นตาหักผู้แม่สูง140ลูกเก่ง เกิดถือว่าซื้อเอาลูกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับผมลูกโตที่สองสิไป แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ทับเนาะแม่แก้วเนาะ
ค่ะ เป็นสัตว์อยู่มันยากค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นควายลูกแรกไล่สดพี่น้องครับผมเป็นควายตัวเมียเบิ้งเงาหาง ลูกเพชรลำโขงวันนี้ครับลูกสาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เพชรลำโขงมีใบพร้อมค่ะ
อ๋อลูกสาวเพชรลำโขงเอาครับผมให้เบิ้งหน้าตาดีๆเด้อพี่น้องเด้อเขาสวยงามมากเขากลางเขาตากดีๆเด้หัวกระโหนกพี่น้องครับผมหน้าอกใหญ่ควายแม่นี่ขาดตะน้ำเลี้ยงเหมาะสำหรับผู้ใดสิเอาไปพัฒนาต่อราคาถูกก็เวียดล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องครับผมครับผมความยาวของแม่พี่น้องครับผมซ้ำกันกับแม่สาวแง่ไข่มดแดงเดือนห้ายาวคักอีหลีโอ้ยแข้งขาได้หมดเลยควายตัวนี้บรรทัดหลังตรงขาดตะน้ำเลี้ยงอย่างเดียวนะครับผมราคานี่หาซื้อใส่บ่ได้พี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งกล้าการันตีให้เลย ความงามได้ลูกสาวเก่งอ่ะบัดนี้ให้เบิ้งลูกคักๆบัดนี้เอาครับผมลูกพี่น้องเบิ้งลูกพุ่นอ่ะอุ้ยครับผมข่าวขาแม่กับข่าวขาลูกท่อกันไปเนาะ
ลูก
ลูกขาเดือนกว่าแม่จังไหนมันคือคักคือแน่แท้เบิ้งเงาหางลูกพุ่นอ่ะปาโต้พี่น้องครับผมถือว่าผู้ใดมาถึงทางแล้วเด้อผู้ใดกำลังเบิ้ง EP นี่นะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายงามๆเอาครับผมฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ้งชุดต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ้งรายการที่สองพี่น้องอันนี้เป็นสาวน้อยเป็นลูกผู้ใดครับแม่
ลูกเพชรสยามค่ะ
ลูกเพชรสยามอายุได้จักเดือนแล้วครับนี่
อายุได้12ค่ะ
อ๋ออายุได้12 เดือนความสูงเลยครับ
10 ความสูง132ค่ะ
ครับผมบัดที่นี่เขาเปิดไปแม่แก้วเปิดไปหลายปานใดครับนี่
เปิดไว้27,000ค่ะ
27,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ เป็นตัวเมียเด้อค่ะ
โอ้ครับผม อันนี้ก็ขาดน้ำเลี้ยงคือกันติแม่แก้วนี่ฮึ
ค่ะ ค่ะ น้ำเลี้ยงคือกัน
โอ้แต่ว่าหน้าตาเรางามงามพี่น้องหน้าสวยๆค่อยหน่อยตัวนี้ครับผม
ค่ะ แยกแม่มันไป
บรรทัดหลังเราก็ตรงเนาะ
ค่ะ
ครับผมข้อกระหนาที่พี่น้องครับผมตาเราแหม่พี่น้องอยากให้เห็นหน้าเห็นตาเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาลำคิงเราได้ค่อยหน่อยตัวนี้เราขาดน้ำเลี้ยง อายุได้ปีหนึ่งกับความสูง
32ค่ะ
132พอเลี้ยงผมเองเอาเซ็นเซอร์ยิ่งได้33หมดเด้อพี่น้องถือว่าเป็นกำไรพี่น้องแล้วกัน ในส่วนที่เกินไปนั่นนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เนาะหลังปีใหม่จากแม่แก้วแล้วกันพี่น้องครับผม
ค่ะ
ราคาเราเปิดให้ต่อรองได้พี่น้องนี่
สอง
27,000เนาะครับแม่แก้ว
ค่ะ 27,000ค่ะ
ส่งฟรีจากกิโลครับผม
200 โลค่ะ
เอาส่งฟรี200กิโลเด้อพี่น้องเด้อทุกโตครับผมมื้อนี้อันนี้เป็นควายน้อยอยู่ยังเป็นขนน้ำนมอยู่เด้พี่น้องครับผม
ค่ะ ค่ะ
เสื้อสายเขาก็ดีพี่น้องเล็บเขาก็งามหางกะลามควายน้อยอายุปีหนึ่งหางเกินโตแล้วพี่น้องเลยเข่าเราได้หางก็ได้ครับผมแข้งขาเราได้แต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมีขวนตกสวงทั้งสองฝั่งแล้วก็มีขวนรับแอกขวนซองข้างเป็นขวนคู่พร้อมพี่น้องครับผมเอาพี่น้องเบื้องด้านข้างเบื้องลำคิงแล้วแล้วสิให้เบื้องด้านหน้าพี่น้องครับผมว่าหน้าเราสวยปานใดควายน้อยตัวนี้เก่งอยู่หน้าตาครับผมหน้างามเขากลางเอาให้เบื้องด้านหน้าเบื้องกันนะบัดนี้ครับผมพี่น้องเบื้องคักๆเด้อคือจังคนเขียนคิ้วให้เล่านี่ล่ะเนาะแม่แก้วโอ้ครับผม
<chuckles> ค่ะ ฉีดยาฆ่าพยาธิค่ะ เพิ่นเลยบ่อยากให้จับ
โอ้ เพิ่งฉีดยาถ่ายพยาธิไป
ค่ะ
ครับผม โอ้ กะซั่นก็ผู้ใดเอาไปก็สบายเลย
ค่ะ
ครับผม เพราะว่าฆ่าพยาธิให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม เอาพี่น้องครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาลาวเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเลี้ยงภูเม็งเบิ่งคือจั่งคนเขียนคิ้วเขียนตาให้ลาวนี่ล่ะครับผม ลำคิงลาวดีนะครับผม
มีใบพร้อมเด้อค่ะ บ่ได้เอามา
เอกสารครบเนาะครับ
ค่ะ ครบ
เอาให้เบิ่งด้านหน้าจักหน่อยพี่น้องครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาลาวเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขาเบิ่งคอขาพุ้นน่ะ เบิ่งคอขากับเล็บ ให้สังเกตเบิ่งดีๆ พี่น้อง ใบหูกับบักใหญ่หน้าตาดีนะครับผม ค่ะ ควายแม่นี่ถือว่าเสื้อสายเขาดี ขวัญสองทางมีสองฝั่งเลยพี่น้องครับผม โอ้ เก่งเก่งควายตัวนี้ หัวโหนกเด้อพี่น้องเด้อ ลำคิง อ่ะ มาเบิ่งด้านท้ายจักหน่อย พ่อเลี้ยงภูเม็งให้เบิ่งด้านท้ายบัดนี้ครับผม พุ้นน่ะพี่น้อง เงาหางกะใหญ่เด้ บ่ธรรมดาครับผม เงาหาง ปลายหางลาม ขนหาง เป็นพวดตะกลางหาง เป็นควายตัวเมีย อายุได้ปีหนึ่งพอดีว่าติครับแม่แก้ว
ค่ะ ปีหนึ่งพอดีค่ะ
โอ้ กับความสูง สูง 133 เป็นลูกของเพชรสยามว่าติครับ
ค่ะ เพชรสยามค่ะ
อ๋อ เป็นลูกของเพชรสยามพี่น้อง ควายตัวนี้ถือว่าเก่งพี่น้องครับผม ผู้ใดกำลังมองหาควายน้อยอนาคตไกล ก็ฝากไว้ เพราะว่าราคาถูกปานน้ำพี่น้องมื้อนี้ เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกับแม่แก้ว เบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่พ่อเลี้ยงภูเม็งขึ้นให้ไว้ในรายการเนาะ
ค่ะ
เอา เพราะว่าเราการฉีดยาฆ่าพยาธิไป เราเลยตื่นๆ <laughs> เราเลยตื่นๆ คนตื่นกล้องพี่น้องครับผม เอาก็ฝากไว้ เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม การหนึ่ง อันนี้รายการสุดท้ายพี่น้องครับ อันนี้ก็ควายสาวติครับแม่แก้ว
ค่ะ ควายสาวอะค่ะ
สาวจักเดือนจักปีแล้ว
13 เดือนค่ะ
สูงหลายปานใดครับ
สูง 136 ค่ะ
ครับผม เป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกช้างอุดรตัวเมียเด้อค่ะ
อ๋อ ลูกช้างอุดรตัวเมีย
แต่ว่าบ่มีใบ เพิ่นบ่ให้ใบมา
โอ้ เอกสารหาย
<laughs> ค่ะ
วันที่นี้เขาเปิดไว้หลายปานใดครับแม่แก้วครับนี่
เปิดไว้ 27,000 บาทค่ะ
27,000
ส่ำกันล่ะค่ะ
อุ้ย ราคาแม่พี่น้องครับผม ป๊าด ผู้ใดได้ตัวนี้ไปคักขนาดนี้พี่น้องครับผม เพราะว่าหนึ่งคือดังแล้วคมแฮงขนาดเลยพี่น้องครับผม คือจั่งเราผ่านมีดหมอมานี่นะครับ เป็นคนนี่เนาะ ครับผม คันเป็นคนก็สิว่าของปลอม อันนี้บ่แม่นของปลอมเด้อพี่น้องเด้อ ดังแท้ๆ นี่คมกริบเลย สวยงามมากเลย หัวโหนกดี ลูกช้างอุดรคันตัวเมีย คันผู้ใดได้ไปแบบนี้ หน้ายาวๆ แบบนี้พี่น้องครับผม เขาว่าสิส่งลูกดีเด้แม่แก้ว
ค่ะ
ครับผม มันเป็นลักษณะคล้ายๆ ว่าควายส่งลูกไหมครับแบบนี้
ค่ะ เคยเห็นอยู่ค่ะ ลูกช้างอุดร
โอ้ ลูกช้างอุดรคันเป็น
ค่ะ มันได้ลูกค่ะ ได้ลูก
ขนาดแบบนี้เนาะแม่แก้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม เปิดไว้ 20,000 เท่าไหร่ก่อนแม่แก้ว
27,000 บาทค่ะ
27,000 แม่พี่น้อง อุ้ย สะออนหน้าเขาพี่น้อง ดังคมขนาดเลย หน้ายกอกลอยนี่แหละเขาว่าหน้าบายศรีพี่น้องครับผม ข้อขากะใหญ่ ขาดอย่างเดียวคือน้ำเลี้ยงอย่างเดียวแม่แก้วเนาะ
ค่ะ
ความสูงก็ได้เด้ครับนี่
ได้ค่ะ
เพราะว่าอายุปี 3 เดือนติ
ค่ะ
ปี 2-3 เดือน สูง 135 36 นี่บ่ธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าเอกสารแม่แก้วว่าหายบ่ติ
เพิ่นบ่ให้มาค่ะ
เอาบัดที่นี่ดึงมาทั้งพี่จักหน่อยให้พี่น้องเฮาเดี๋ยวนะครับให้พี่น้องเบิ่งทั้งข้างให้เบิ่งล่ำคิงเล่าบาดนี่พี่น้องครับผมเบิ่งดูครับผมอาจสิม่นๆจักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้มันหนาวคือจังคนล่ะบ่ค่อยอยากอาบน้ำดอกควายก็เลยครับผมบัดที่นี่ความสูงได้พี่น้องข้อก็ดีเอาพี่น้องเบิ่งท่ายืนท่านี่เด้อพอเดี๋ยวผู้เม่งนึกว่ามาไหม โอ้ท่ายืนเรางามขนาดแล้วท่านี่พี่น้องครับผมให้ยืนเบิ่งท่านี่แล้วให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าลำคิงนะครับโครงสร้างกระดูกโครงสร้างเขาเรียกว่าควายดูกหมูควายดูกใหญ่ข้อใหญ่นะครับหน้าเขาดีหน้ายกอกร้อยปลายหูหักนะครับผมหางลามควายตัวนี้ได้อัตลักษณ์ก็ถือว่าชัดเจนแล้วก็มีขวัญซองทางพร้อมหัวกระโหนกดีโอ้บ่มีหมองติแม่แก้วเนาะครับผมความงามได้ติพอเลี้ยงผู้แม่งตีแต่ว่าน้ำบ่ได้อาบพี่น้องคิดเบิ่งว่าขันเราได้อาบน้ำขัดเขาขัดโตดีๆขัดผิวดีๆคือยังสิเข้าสนามประกวดควายตัวนี้ถือว่าบ่ธรรมดาเลยเด้
ค่ะ
ครับผมกระดูกโครงสร้างแบบให้พี่น้องเบิ่งกระดูก ตรงสบาบสวงเด้อพี่น้องเด้อโอ้เต็มดีขนาดนี้แม่แก้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมน่าพัฒนาต่อพี่น้องครับผมแต่ว่าเอกสารหายอันนี้บอกความจริงคือเอกสารหายเป็นลูกของสร้างอุดร
ค่ะ สร้างอุดรค่ะ
เนาะเป็นควายตัวเมียอีก
ตัวเมีย
นะครับผมผู้ใดกำลังมองหาสาวหน่อยอนาคตไก่พี่น้อง
เขาก็ฉีดยาฆ่าพยาธิคือกันเด้อค่ะตัวนี้
อ๋อนี่ก็เพิ่งฉีดไปเราเลยเป็นตื้นๆติ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเราก็รู้อยู่ดอก้
โอ ครับผมเบิ้งพี่น้องครับผม
ฉีดเมื่อคืน
ขนาด เจ้าของควายนะครับมันเล่าเลี่ยอยู่ตลอดไหมเนาะผู้ใดเอาไปเป็นตาพัฒนาต่อพี่น้องควายแบบนี้นาพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหนึ่งคือเสื้อสายดีหน้าสวยหน้างามหน้ายกอกร้อยบรรทัดหลังตรงท้ายสูงกว่าหน้าตอนนี้คือหน้าสูง136บวกลบท้ายสูง138
ค่ะ อือรู้อยู่
37บวกลบเด้อพี่น้องเด้อพอดีผมเม่งเอาเซ็นเซอร์ยิงเบิ่งแล้วนะครับผมเอิกกะใหญ่อัตลักษณ์ก็ชัดเจนแข้งขาเล็บใช้ได้แต่ว่าเรื่องราคาพอเลี้ยงผู้เม่งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ว่าก็คิดว่าถืออยู่เพราะว่าควายขันเป็นตัวงามๆจังซี่แม่แก้วแต่ก่อนมันได้แต่อะไรเด้อเนาะ
แสนกว่าพู้นล่ะค่ะ
<laughs> เพียงท่ายืนท่านี่ตาแล้วก็งามแม่พี่น้องโอ้ยหัวโหนกหน้าเขาเปิดดีดีควายสาวหน่อยตัวนี้ครับผมเสื้อสายดีครับผมผู้ใดกำลังมองหาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากเข้ามาเบิ่งตัวแท้ๆก็อยู่บ้านปอเนาะแม่แก้วเนาะ
บ้านปอค่ะ
ครับอำเภอ
กุมภาวาค่ะ
ครับผม จังหวัดอุดรเฮานี่เนาะครับเนาะ
จังหวัดอุดรเรานี่ล่ะค่ะ
ครับผมมื้อนี้แม่แก้วมีที่เด็ดนะครับผม3รายการมีแต่บักจังๆเลยพี่น้องครับผมผู้ใดได้เบิ่งแล้วกลับบ้านบ่ซื้อเมียสิจมหมดละพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้รถนี่ครับผมเอาแม่แก้วมีหยังสิฝากกับ FC เฮาบ่ครับ
ปีใหม่ก็ขอให้
ครับ
อันแฟนคลับของแม่แก้วเด้อให้ร่ำๆรวยๆเจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับผม
อยู่ดีสบาย
ครับ
ค่ะรวยๆรวยๆสาธุค่ะ
ครับ ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาพ่อเลี้ยง
ครับผมมื้อนี้ ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณแม่แก้วครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผมก็ฝากพี่น้อง FC นะครับของแม่แก้วแม่แก้วว่าขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าเสียอิหยังอยู่ก็ให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนนะครับผมก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ